พัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และส่งเสริมการตลาด OTOP ตรังยั่งยืนนะครับ ก็เราต้อนรับนะครับท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเรา เดี๋ยวผมขอเช็คความพร้อมนิดหนึ่งครับ หากว่าเรากำลังสบายจงตบ
นะผู้ชายไปไหนหมด ประชากรจริงๆ ผู้ชายกับผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยต่างกันนิดเดียวเองนะ แต่อาจารย์ไปสอนที่ไหนก็จะน้อยกว่านะครับ ปกติ อ่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนจะทานอาหารกลางวัน เราต้อง เขาเรียกว่ามาขยี้ความคิดของเรา เพื่อให้ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยออกมาเนี่ยมีเร็วๆเลย ลองดูครับ ปรบมือ1ครั้งครับ2ครั้ง3 2ครั้ง โอ้โห ผ่านชั้นประถมมา ขึ้นมัธยมเลยครับ ภาคีพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ อาจารย์ขีดเส้น แล้วแวบๆไว้ด้วย และส่งเสริมการตลาด OTOP ตรังยั่งยืน อาจารย์ชอบทุกคำเลย เรามาดูเรื่องเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ก่อน เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ถ้าเราจะเพิ่มต้องยังไงครับ บางอย่างต้องเอาเงินไปเติมนะ ต้องเอาเงินไปลงเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ถึงจะมี มูลค่าเพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้อาจารย์จะสอน ไม่ต้องลงทุนเป็นเงินเลย แต่ต้องลงทุนความคิด ใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์
แล้วประเภทของผ้าเนี่ย5ผลิตภัณฑ์ แล้วประเภทเครื่องดื่มนี่2ผลิตภัณฑ์ แล้วสุดท้ายก็คือประเภทของสมุนไพรนี่1ผลิตภัณฑ์ ก็คือรวมแล้วทั้งหมด30ผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการที่รักครับ เรายังคงยืนยันในเรื่องของการแบ่งประเภทของผลิตภัณฑ์ไว้ยังคง5ประเภทเหมือนเดิม ก็คืออาหารเครื่องดื่ม เสื้อผ้าของใช้แล้วก็สมุนไพร ทีนี้ วันนี้ที่เข้ามาคุยผมอาจจะแต่งกายไม่ตรังให้ดังกว่าเดิมนะครับ ทั้ง 30 ผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่กระบวนการในการพัฒนาครั้งนี้ ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าท่านมีความตั้งใจ นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีความตั้งใจแล้วก็พูดคุยให้สะเด็ดน้ำให้ตกผลึก ผมย้ำสองคำนะครับ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ตกผลึกนะครับ แล้วก็ท่านยืนหยัดแล้วก็เชื่อมั่นว่าเมื่อท่านสะเด็ดน้ำและตกผลึกได้ แล้วก็ท่านตัดสินใจว่า เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อก้าวสู่ในกระบวนการของตลาดสากลให้ได้ ท่านรวยแน่นอน นะครับ เพราะหลังจากนี้ผมจะมีงบประมาณอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณสายันที่กำลังถ่ายรูปผมใส่เสื้อดำใส่แมสสีใส่เสื้อสีเหลืองใส่แมสสีดำนะครับ
เหมือนกับว่า ที่เราทำกันมาตลอดนะครับ เราใช้บริษัทมาเยอะ เราไปถึงบ้างไม่ถึงบ้างบางท่านบางผู้ประกอบการ แต่ครั้งนี้ก็เป็นความหวังของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดตั้งใจว่า เลือกบริษัทที่ดีที่สุด นะครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเขาหรอก แต่ว่าเขายื่นมาในราคาที่โอเค
นะฮะให้องค์กรให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเกิดความพรีเมียมนะฮะดังความตั้งใจที่เราต้องการ